รีบลงทะเบียนใช้สิทธิภายใน 30 วัน กรณีลูกจ้างว่างงานจากโควิด-19 เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ กรณีลูกจ้างถูกเลิกจ้างจากพิษโควิด-19 ภายใน 30 วัน หลังจากถูกเลิกจ้าง โดยจะชดเชย 50% ของค่าจ้างไม่เกิน 6 เดือน เฟซบุ๊กเพจไทยคู่ฟ้าได้โพสต์ข้อความเตือนให้ลูกจ้างได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จนต้องถูกเลิกจ้างงาน และเป็นผู้ส่งเงินสมทบประกันสังคมมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือน ขอให้รีบลงทะเบียนใช้สิทธิกรณีว่างงานได้ที่ หลังจากถูกเลิกจ้าง โดยจะได้รับเงินชดเชย 50% ของค่าจ้างที่เคยได้รับ ในระยะเวลาไม่เกิน 180 วัน ซึ่งระบบดังกล่าวเป็นระบบที่ให้บริการแก่คนหางานที่เป็นผู้ประกันตนกรณีว่างงานที่ถูกเลิกจ้างหรือลาออกจากงาน ซึ่งคนหางานที่จะได้รับสิทธิผู้ประกันตนกรณีว่างงาน จะต้องเป็นผู้ที่จ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า 6 เดือน ภายในระยะเวลา 15 เดือน ก่อนการว่างงาน โดยระบบจะอำนวยความสะดวกในการขึ้นทะเบียนและรายงานตัวของผู้ประกันตนกรณีว่างงาน ให้สามารถขึ้นทะเบียนและรายงานตัวผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ โดยข้อมูลของผู้ประกันตนกรณีว่างงาน จะได้รับการตรวจสอบข้อมูลจากกรมการปกครอง เพื่อยืนยันตัวบุคคลในการใช้บริการในระบบดังกล่าวผ่านอินเทอร์เน็ต และยังสามารถออกหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงานสำหรับใช้เป็นหลักฐานยืนยันในการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงาน ผ่านอินเทอร์เน็ต ในการขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานตามพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ. 2533 วิธีเช็คสิทธิประกันสังคมออนไลน์ด้วยตัวเองไม่เกิน 3 นาทีรู้ผล สำหรับท่านที่ทำงานบริษัทหรือห้างร้านต่างๆ ทุกๆเดือน เราจำเป็นจะต้องจ่ายประกันสังคมในแต่ละเดือน เพื่อเป็นกองทุนแก่ผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคม ให้ได้รับประโยชน์ทดแทน เมื่อประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ หรือตาย รวมทั้งกรณีคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ชราภาพ และว่างงาน แต่ท่านผู้อ่านพอจะทราบหรือไม่ว่า เงินสมทบที่ผู้ประกันตนจ่ายเข้ากองทุนประกันสังคม ตอนนี้มีจำนวนเท่าไหร่ และสิทธิประกันสังคมมีอะไรบ้าง และจะได้เงินอะไรอย่างอื่นอีกบ้าง วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีเช็คสิทธิประกันสังคม ออนไลน์ด้วยตัวเอง ไม่เกิน 3 นาทีรู้ผล ง่าย ทำได้จริง 2. จากนั้นเมื่อมาที่หน้าระบบสมาชิก ผู้ประกันตนให้ไปคลิกที่ สมัครสมาชิกดังรูป ติ๊กยอมรับข้อตกลงในการบริการ จากนั้นกดถัดไป กรอกข้อมูลในรูปให้ครบ เมื่อครบแล้ว กดดันไป จากนั้นคลิกที่นี่เพื่อเข้าขอรับรหัส นำรหัสที่จะจาก SMS บนมือถือมาใส่ในช่องใส่รหัส แล้วกดยืนยัน เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อย หน้าจอจะแสดงผลดังรูป เข้าสู่ระบบ จากรหัสที่สมัครในด้านบน อันเสร็จสิ้นขั้นตอน คลิกที่ประกันตนดังรูป การตรวจสอบข้อมูลสิทธิประกันสังคม มีรายละเอียดดังนี้ ข้อมูลการส่งเงินสมทบ ยื่นแบบขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติการเปลี่ยนแปลงสถานพยาบาล การใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จ รับเงินอิเล็กทรอนิกส์ สิทธิประโยชน์ต่างๆ ขอเบิกกรณีเจ็บป่วย หรือประสบอันตราย การบริการที่ท่านจะได้รับจากสถานพยาบาล สถานพยาบาลต่างๆ จะให้การตรวจวินิจฉัย และรักษาแก่ผู้ประกันตนตามมาตรฐานทางการแพทย์ รวมถึงรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ในกรณีที่ทางโรงพยาบาลไม่สามารถให้บริการได้ และต้องมีการส่งตัวไปรับการรักษายังสถานพยาบาลอื่นที่มีศักยภาพสูงกว่า การบริการจากสถานพยาบาล เครือข่าย คือผู้ประกันตน สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลที่อยู่ในเครือข่ายของโรงพยาบาลตามสิทธิ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย โรคและบริการที่ไม่มีสิทธิได้รับบริการทางการแพทย์ กลุ่ม 13 โรคยกเว้นดังนี้ โรคหรือการประสบอันตรายอันเนื่องจากการใช้สารเสพติดตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติด การบำบัดทดแทนไต กรณีไตวายเรื้อรัง ยกเว้น กรณีเจ็บป่วยด้วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ให้มีสิทธิได้รับบริการทางการแพทย์ โดยการบำบัดทดแทนไต ด้วยวิธีการฟอกเลือด ด้วยเครื่องไตเทียม ด้วยวิธีการล้างช่องท้อง ด้วยน้ำยาอย่างถาวร และด้วยวิธีการปลูกถ่ายไต ตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข และอัตราที่กำหนด การกระทำใดๆ เพื่อความสวยงาม โดยไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ การรักษาที่ยังอยู่ในระหว่างการค้นคว้าทดลอง การรักษาภาวะมีบุตรยาก การตรวจเนื้อเยื่อเพื่อการผ่าตัด เปลี่ยนอวัยวะ ยกเว้น การตรวจเนื้อเยื่อ เพื่อการปลูกถ่ายอวัยวะหรือเซลล์ต้นกำเนิด ตามหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขที่คณะกรรมการการแพทย์กำหนด การตรวจใดๆ ที่เกินกว่าความจำเป็นในการรักษาโรคนั้น การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะยกเว้น กไก่ การปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิด ให้จ่ายค่าบริการทางการแพทย์เหมาจ่าย ในอัตรา 750,000 บาท หรือ 1,300,000 บาทต่อราย แล้วแต่กรณีให้แก่สถานพยาบาลที่ให้บริการทางการแพทย์ แก่ผู้ประกันตน จนสิ้นสุดกระบวนการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิด โดยจะต้องเป็นสถานพยาบาลที่คณะกรรมการการแพทย์รับรอง และทำความตกลงไว้กับสำนักงานในการให้บริการทางการแพทย์ แก่ผู้ประกันตนตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนด ขอไข่ การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะกระจกตา โดยให้เหมาจ่ายค่าบริการทางการแพทย์ แก่สถานพยาบาล 35,000 บาท และให้ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย 15,000 บาท ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนด คอควาย การปลูกถ่ายตับ การปลูกถ่ายปอด การปลูกถ่ายหัวใจ การปลูกถ่ายตับอ่อน รวมถึงการปลูกถ่ายเกินกว่า1อวัยวะขึ้นไป การเปลี่ยนเพศ การผสมเทียม การบริการระหว่างรักษาตัวแบบพักฟื้น ทันตกรรม ยกเว้นการถอนฟัน การอุดฟัน การขูดหินปูนและผ่าตัดฟันคุด ให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับค่าบริการทางการแพทย์ เท่าที่จ่ายจริง ตามความจำเป็น แต่ไม่เกิน 900 บาทต่อปี กรณีใส่ฟันเทียมชนิดถอดได้ มีสิทธิได้รับค่าบริการทางการแพทย์ เท่าที่จ่ายจริง ไม่เกิน 1,300 บาท ถึง 4,400 บาท ภายในระยะเวลา 5 ปี ทำแว่นตา กรณีไม่มีสถานพยาบาลตามสิทธิการรักษาพยาบาลสำหรับผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบในส่วนของกรณีเจ็บป่วยครบตามเงื่อนไขแล้ว แต่ยังไม่มีสถานพยาบาลตามสิทธิ สามารถเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลได้ หากประสบอันตรายจากอุบัติเหตุ สามารถเบิกค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ตามอัตราเดียวกัน การเจ็บป่วยกรณีอุบัติเหตุ ส่วนการเจ็บป่วยด้วยโรคอื่นๆ สามารถเบิกค่าบริการทางการแพทย์ได้ในอัตราเดียวกับการเจ็บป่วยกรณีฉุกเฉิน กรณีผู้ประกันตนจำเป็นต้องรับการรักษาประเภทผู้ป่วยใน ให้ผู้ประกันตนหรือผู้เกี่ยวข้อง แจ้งสำนักงานประกันสังคมในท้องที่ที่เกิดเหตุทราบทันที เพื่อให้สำนักงานประกันสังคมดังกล่าวกำหนดสถานพยาบาลให้ผู้ประกันตนใช้บริการทางการแพทย์ต่อไป ขอเบิกสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตร หลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเกิดสิทธิ จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 เดือน ภายใน 15 เดือน ก่อนเดือนคลอดบุตร จ่ายค่าบริการทางการแพทย์เหมาจ่าย กรณีคลอดบุตร ให้แก่ผู้ประกันตนในอัตรา 13,000 บาท ต่อการคลอดบุตร 1 ครั้ง สำหรับผู้ประกันตนหญิงมีสิทธิ รับเงินสงเคราะห์ การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรเหมาจ่ายในอัตรา50%ของค่าจ้าง เฉลี่ยเป็นระยะเวลา 90 วัน สำหรับการใช้สิทธิ์บุตรคนที่ 3 จะได้รับสิทธิเงินสงเคราะห์ การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรเหมาจ่ายในอัตรา50%ของค่าจ้าง เฉลี่ยเป็นระยะเวลา 90 วัน กรณีสามีและภรรยาเป็นผู้ประกันตนทั้งคู่ ให้ใช้สิทธิในการเบิกค่าคลอดบุตรฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่จำกัดจำนวนบุตรต่อครั้ง พิจารณาสั่งจ่าย เงินสด เช็ค ผู้มีสิทธิ์มาขอรับด้วยตนเอง หรือมอบอำนาจให้บุคคลอื่นมารับแทน ส่งธนาณัติให้ผู้ประกันตน โอนเข้าบัญชีธนาคาร ตามบัญชีของผู้ขอรับประโยชน์ทดแทน เอกสารประกอบการยื่นคำขอประโยชน์ทดแทนกรณีคลอดบุตร แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทน สปส. 201 ผู้ประกันตนกรอกข้อความครบถ้วน พร้อมลงรายชื่อผู้ยื่นคำขอ สำเนาสูติบัตรบุตร1ชุด แฝดให้แนบสำเนาสูติบัตรของคู่แฝดด้วย สำหรับผู้ประกันตนชายให้แนบสำเนาทะเบียนสมรส กรณีไม่ได้จดทะเบียนสมรส ให้แนบหนังสือรับรองของผู้ประกันตน กรณีไม่มีทะเบียนสมรส สำเนาสมุดบัญชีฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์หน้าแรก และมีชื่อและเลขที่บัญชีของผู้ยื่นคำขอมี 11 ธนาคารดังนี้ 1. ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน 2. ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน 3. ธนาคารธนชาตจำกัดมหาชน 4. ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน 5. ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน 6. ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน 7. ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชน 8. ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย 9. ธนาคาร CIMB ไทย จำกัดมหาชน หมายเหตุ หากผู้ขอรับประโยชน์ทดแทนไม่เห็นด้วยกับการสั่งจ่ายประโยชน์ทดแทน สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่ง สถานที่ยื่นเรื่อง ยื่นได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร พื้นที่สำนักงานประกันสังคม จังหวัดและสาขาที่สะดวก ยกเว้นสำนักงานใหญ่ ในบริเวณกระทรวงสาธารณสุข ขอเบิกสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน หลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเกิดสิทธิ จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 6 เดือน ภายในระยะเวลา 15 เดือน ก่อนการว่างงานกับนายจ้างรายสุดท้าย หรือกรณีผู้ประกันตนว่างงาน เนื่องจากเหตุสุดวิสัย มีระยะเวลาการว่างงานตั้งแต่ 8 วันขึ้นไป ผู้ประกันตนต้องขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของสำนักงานจัดหางานของรัฐภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ลาออกหรือถูกเลิกจ้าง หรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง จึงจะมีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน นับแต่วันที่ 8 ของการว่างงาน ต้องรายงานตัวตามกำหนดที่นัดผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของสำนักงานจัดหางานไม่น้อยกว่าเดือนละ 1 ครั้ง เป็นผู้มีความสามารถในการทำงานและพร้อมที่จะทำงานที่เหมาะสมตามที่จัดให้ ต้องไม่ปฏิเสธการฝึกงาน ผู้ที่ว่างงานต้องไม่ถูกเลิกจ้าง เนื่องจากกรณีมีดังนี้ ทุจริตต่อหน้าที่ กระทำผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย ฝ่าฝืนข้อบังคับ หรือระเบียบเกี่ยวกับการทำงาน หรือคำสั่งอันมิชอบด้วยกฎหมายในกรณีร้ายแรง ละทิ้งหน้าที่เป็นเวลา 7 วัน ทำงานติดต่อกันโดยไม่มีเหตุอันควร ประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง ได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษา ต้องมิใช่ผู้มีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพ สิทธิที่ท่านจะได้รับประโยชน์ทดแทนเงินทดแทนในระหว่างการว่างงานดังนี้ กรณีถูกเลิกจ้าง ได้รับเงินทดแทนระหว่างการว่างงาน ปีละไม่เกิน 180 วัน ในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้างเฉลี่ย โดยคำนวณจากฐานเงินสมทบขั้นต่ำเดือนละ 1,650 บาท และฐานเงินสมทบสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท ตัวอย่างเช่น ผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย 10,000 บาท จะได้รับเงินเดือนละ 5,000 บาท กรณีลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างตามกำหนดระยะเวลา ได้รับเงินทดแทนระหว่างการว่างงานปีละไม่เกิน 90 วัน ในอัตราร้อยละ 30 ของค่าจ้าง โดยเฉลี่ยคำนวณจากฐานเงินสมทบขั้นต่ำเดือนละ 1,650 บาท และฐานเงินสมทบสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท ตัวอย่างเช่น ผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย 10,000 บาท จะได้รับเดือนละ 3,000 บาท ในกรณียื่นคำขอรับทดแทนกรณีว่างงาน เพราะเหตุถูกเลิกจ้าง หรือเหตุถูกเลิกจ้าง และลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง เกินกว่า 1 ครั้ง ภายใน 1 ปีปฏิทิน ให้มีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนทุกครั้ง รวมกันไม่เกิน 180 วัน แต่ในกรณียื่นเรื่องขอรับประโยชน์ทดแทน ในกรณีว่างงาน เพราะเหตุลาออก หรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง เกินกว่า 1 ครั้ง ภายใน 1 ปีปฏิทิน ให้มีสิทธิได้รับเงินทดแทนรวมกันไม่เกิน 90 วัน หลักฐานที่ต้องใช้เพื่อขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน สปส 201/7 หนังสือรับรองการลาออก หรือสำเนาแนบ แจ้งการลาออกจากงานของผู้ประกันตน ออกจากงานของผู้ประกันตน กรณีที่ไม่มีสำเนา สปส 609 ก็สามารถไปขึ้นทะเบียนกรณีว่างงานได้ หนังสือหรือคำสั่งของนายจ้างให้ออกจากงานถ้ามี หนังสือรับรองการขอรับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน เนื่องจากเหตุสุดวิสัย กรณีเป็นผู้ประกันตน กรณีว่างงาน เนื่องจากเหตุสุดวิสัย สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ หน้าแรก ซึ่งมีชื่อและเลขทะเบียนของผู้ประกันตน ผ่าน 11 ธนาคาร ดังนี้ 1. ธนาคารกรุงไทย 2. ธนาคารกรุงศรีอยุธยา 3. ธนาคารกรุงเทพ 4. ธนาคารไทยพาณิชย์ 5. ธนาคารกสิกรไทย 6. ธนาคารทหารไทย 7. ธนาคารธนชาต 8. ธนาคาร CIMB ไทย 9. ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย หมายเหตุ ประโยชน์ทดแทนทุกกรณี เมื่อมีสิทธิต้องยื่นเรื่องรับเงินภายใน 2 ปี เว้นแต่กรณีว่างงาน ผู้ประกันตนจะต้องยื่นขึ้นทะเบียนว่างงานที่สำนักงานจัดหางานของรัฐ ต้องยื่นสิทธิภายใน 30 วัน หลังจากถูกเลิกจ้าง หรือลาออกจากงาน หากยื่นสิทธิเกินกว่า 30 วัน จะไม่ได้รับสิทธิย้อนหลัง และหากยื่นสิทธิเกินวันที่จะได้รับสิทธิ์ไปแล้ว จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน สำหรับใครที่กำลังมองหาตัวเลือกสินเชื่อส่วนบุคคล เพียงคลิกเข้ามาเปรียบเทียบ คุณจะได้รับข้อเสนอจากผู้ให้กู้สินเชื่อต่างๆ ในที่เดียว ไม่ต้องไปติดต่อสถาบันการเงินต่างๆ ทีละเจ้าให้เสียแรง เสียเงิน และเสียเวลา